สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำสเต็กพอร์คช็อปกันนะครับผม มาดูกันครับ อันนี้พอร์คช็อปเราซื้อมานะครับ ติดมัน และอันนี้ซอสบาร์บีคิวนะครับผม เอาไว้หมักสำหรับทำสเต็กนะครับผม แล้วก็มีหอมใหญ่ ฟักทอง อันนี้พริกหวาน แล้วก็มีข้าวโพดอ่อน แล้วก็หน่อไม้ฝรั่งนะครับผม อันนี้เนยนะครับผม อย่าลืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เราต้องหมักก่อนนะครับ วิธีการหมักนะครับ ง่ายๆ มาก พอร์คช็อปลง นี่ครับ นี่ครับ เทราดไปเลยครับ หมักประมาณ 10 ถึง 15 นาทีได้นะครับผม คลุกให้ทั่วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่ครับผม เนยลงครับ ให้เนยละลาย ให้เนยละลายหมดก่อนนะครับผม แล้วค่อยใส่ไปครับ พอร์คช็อปลงไป นี่ครับผม พอร์คช็อปเราหมักได้ที่แล้วนะครับผม ลงไปครับ อันนี้เราก็ปิดฝาครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเปิดดูเรื่อยๆ ครับผม แล้วก็พลิกครับ เดี๋ยวเรามาเปิดแล้วนะครับผม กลิ่นหอมมากครับตอนนี้ ก็พลิกนะครับ กลิ่นหอมมากครับ แล้วก็ปิดครับ หอมฉุย พอร์คช็อปเสร็จแล้วนะครับผม มาดูกันครับ นี่ครับ จะออกเกรียมๆ นิดนึงนะครับผม ออกดำๆ ตรงกระดูกนะครับผม สเต็กพอร์คช็อปเสร็จแล้วครับผม